สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำปลาส้มครับ และวันนี้ปลาที่ใช้ก็คือปลาดุกครับ จะมีความมันของเนื้อปลา เวลามาทำปลาส้มจะอร่อยมากจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำปลาส้มปลาดุกด้วยกันนะครับไปทำไปด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาล้างปลาดุกกันนะครับ วิธีการล้างของผมนะครับก็คือใช้ตัวนี้ครับสันส้มนะครับ ตัวนี้จะล้างเมือกคาวปลาได้ดีมากๆเลยครับ อยากให้ทุกคนซื้อติดครัวไว้นะ ตัวนี้ล้างเครื่องในก็ได้ล้างคาวปลาก็ดีนะครับ เนี่ยครับหมดเมือกหมดลื่นแล้วครับ ดีเลยฮะ เมื่อเราล้างปลาดุกแล้วนะครับ แล้วก็ตัดหัวออกด้วยแล้วก็ทำการบั้งด้วยนะครับ ผมใช้ทั้งหมด 6 ตัวนะวันนี้ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการแช่เกลือนะครับ เริ่มต้นที่เกลือป่น 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งมันนะครับ 3 ช้อนโต๊ะ เปิดน้ำครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอุ้ย <laughs> คลุกเคล้านะครับให้แป้งละลายนะครับ ตัวแป้งมันเนี่ยจะช่วยดับคาวนะคุณ ส่วนเกลือนะครับจะทำให้เนื้อปลามีรสชาติที่เค็มหน่อย คนให้เกลือละลายนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการแช่น้ำเกลือบวกกับแป้งมันนะครับเอาละเกลือละลายดีแล้วครับผม ทีนี้ก็ปิดฝา ผมจะแช่น้ำเกลือ 3 ชั่วโมงนะครับ เอาละผ่านไป 3 ชั่วโมง เกือบ 4 ชั่วโมงเนี่ยมาดูกันครับ นี่ก็คือปลาดุกที่เราแช่น้ำเกลือกับแป้งมันไว้นะครับ และทีนี้นะครับเนื้อปลาก็จะดูแน่นๆแข็งๆแบบนี้นะ แสดงว่าในเนื้อปลานะครับมีความเค็มแล้วนะครับ ทีนี้มาล้างได้เลย ล้างแป้งออกจากตัวปลาให้หมดนะครับ และทีนี้ก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำด้วยนะครับ เมื่อเราผึ่งปลาดุกของเราจนสะเด็ดน้ำแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการหมักแล้วนะครับ วันนี้ผมใช้ปลาดุก 6 ตัวนะครับ เริ่มต้นด้วยเกลือ 2 ช้อนชานะครับ ถึงแม้ว่าในปลาดุกเนี่ยจะมีรสชาติที่เค็มแล้วนะ เพราะเราแช่เกลือ แต่ต้องเพิ่มเกลืออีกนิดนึงครับทำการคลุกเคล้าปลาดุกกับเกลือของเรานะครับ ให้เกลือละลายก่อนนะครับ เอาละคือละลายแล้วครับ ทีนี้ก็ลงน้ำตาลทรายนะครับ 2 ช้อนชา น้ำตาลทรายนั้นนะครับ จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะทำให้เกิดรสเปรี้ยวครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะครับ เป็นกระเทียมจีนนะฮะ1.5 ขีด ตามด้วยข้าวสุกครับ หรือว่าจะใช้ข้าวเหนียวก็ได้นะครับ1ถ้วย เท่าๆกันกับกระเทียมเลยนะ ทีนี้ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ ค่อยๆนวดไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นี่ในท้องแบบนี้ยัดด้วยนะครับ นี่เลย <laughs> นี่ครับยัดแบบนี้ ยัดทุกตัวเลยนะครับ เอาละเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวบรรจุใส่กล่องกันครับ ทีนี้ก็นำปลาดุกของเรานะครับ ลงกล่องนะครับ ทีนี้ก็นำถุงพลาสติกนะครับใสๆแบบนี้นะฮะเป็นถุงร้อนแบบนี้ปิดหน้าไว้นะครับรักษาความชื้นแล้วก็ปิดฝาได้เลยครับหมักไว้นอกตู้เย็น4คืนครับเดี๋ยวอีก4คืนมาดูกันครับไป เอาละผ่านไป4วันแล้วครับมาดูกัน นี่ครับ คุณมีกลิ่นหอมเปรี้ยวๆด้วยนะนี่แหละครับ4วันแล้วนะครับมาดูกันเอาถุงออกถ้าหมักไว้สัก 4-5 วันนะครับก็จะมีน้ำแบบนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ นี่แหละครับจุลินทรีย์ทำงานได้ดีนะครับไม่เหม็นเน่าด้วยนะครับคุณนี่ครับผลงานของเรานะครับในการทำปลาดุกส้มนะครับ นี่ครับสวยงามเอาละเดี๋ยวเราไปทอดกันดีกว่าครับกลิ่นหอมมากเลย เสร็จแล้วครับกับวิธีการทำปลาส้มปลาดุกนะครับพอทอดแล้วกลิ่นหอมมากจริงๆครับเหมาะทั้งข้าวสวยและข้าวเหนียวไปกินข้าวด้วยกันดีกว่าครับ